ข้าขอนบชนกคุณ ชนะนีเป็นเขามูล ผู้กอบนุกูลพูน พอดุงจวบเจริญไว้ ฟูมฟักทนุถนอม บ่บำลาดนิลาไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตากทนละคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนักชนกคุณ ชนะนี้คือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แต่บูชาในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
เป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมนะลูก